เศรษฐกิจภาคใต้กำลังเปลี่ยนไป โอกาสใหม่ๆกำลังเกิดขึ้น แบงก์ชาติลงพื้นที่จริง หาคำตอบว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อธุรกิจและคนในพื้นที่อย่างไร แบงก์ชาติลงพื้นที่ไปกับหอการค้า ในการประชุมคณะกรรมการหอการค้าภาคใต้ และผู้ประกอบการรุ่นใหม่ 14 จังหวัดภาคใต้ ที่อำเภอสุไหงโก-ลก เริ่มด้วยการเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลเศรษฐกิจการเงิน และหารือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาค
วันนี้เราก็มาลงพื้นที่ก็ได้รับการแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งก็เป็นประโยชน์ในการที่เราจะช่วยประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ต่อมาได้ร่วมเดินทางกับคณะหอการค้าไปยังเมืองโกตาบารู ประเทศมาเลเซีย เพื่อทำความเข้าใจการเชื่อมโยงเศรษฐกิจ 2 เขตชายแดน และเยี่ยมชมโครงการรถไฟความเร็วสูง ที่จะเป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้
เราเห็นโอกาสหลาย ๆ ด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมิติการส่งออกนะครับ มิติการนำเข้า แล้วก็เชื่อมโยงทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศแล้วก็ภาคใต้ทั้งหมด
ก็ต้องบอกว่าเราพยายามทำความเข้าใจ Insight ของข้อมูล นอกเหนือจากข้อมูลเชิงตัวเลขทำให้เราทราบถึงข้อเท็จจริงในพื้นที่นะครับ อย่างวันนี้ที่มาสถานีรถไฟความเร็วสูงที่โกตาบารูนะก็จะเห็นความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มองแนวโน้มว่ากรณีสมมุติถ้าเป็นเรื่องของ urbanization เกิดที่โกตาบารู แล้วมันจะขยับไปที่โกลกอย่างไร ย้อนเข้าไปในนราธิวาสเศรษฐกิจภาคใต้จะเป็นยังไงทำให้เรามองเห็นแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าเช่นกัน